ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สาม นะครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หรือว่า Information Technology นะครับ ก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับในการจัดเก็บ ประมวลผลแลกเปลี่ยนหรือเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับเช่น ข้อความรูปภาพเสียงวิดีโอนะครับส่วนใหญ่แล้ว เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เอ่ยโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต อุปกรณ์ต่างๆที่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้สามารถประมวลผลได้นั่นเองนะครับเราถึงเรียกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ ทุกคนเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบนะครับโดยต้องตระหนักเกี่ยวกับสิทธิ ที่เราควรจะมีนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับดังนี้ หนึ่งนะครับก็คือความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับเราควรคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับโดย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยหรือว่า ข้อมูลเกี่ยวกับ คนที่เรารู้จักเนี่ยมากเกินไปนะครับ เราควรกำหนดรหัสผ่านในการเข้าใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งควรออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ แล้วก็ควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสด้วยนะครับ สองนะครับก็คือความรับผิดชอบต่อผู้อื่นนะครับ ควรระมัดระวังการรับและส่งข้อมูลนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น โดยการ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะครับ สาม ความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราควรปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน ในชุมชนหรือในสังคมนะครับรวมถึง ควรจะศึกษากฎหมายเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ครับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งประโยชน์และโทษนะครับเราจึงต้องมีการศึกษาเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างรู้เท่าทันแล้วก็ปลอดภัยในสังคมนะครับ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยเนี่ยก็จะมี ดังนี้นะครับก็คือหนึ่งเราไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะต้องเก็บเป็นความลับเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ผู้อื่นเนี่ยนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม หรือนำไปสวมรอยต่างๆนะครับเพื่อนำข้อมูลของเราเนี่ย ไปใช้หาประโยชน์นั่นเองนะครับสองคือเราควรจะกำหนดรหัสผ่านนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้าใช้งานหรือว่าเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะครับซึ่งรหัสผ่านเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนทุกๆ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะครับ สามนะครับ เราควรออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่มาใช้งานต่อเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็ทำการโจรกรรมหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราและนำไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเอง นะครับ ข้อสี่นะครับ เราควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะครับ หรือเราชอบเรียกติดปากว่าโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับข้อมูลของเราได้นะครับ เช่น ถูกทำลายข้อมูล ถูกขโมยข้อมูล หรือการนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองนะครับ ห้านะครับ เราควรขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหานะครับ เมื่อเราเกิดปัญหาจากการใช้งานต่างๆ หรือพบข้อมูลที่น่าสงสัยนะครับ ให้เรารีบขอความช่วยเหลือ หรือปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูทันทีนั่นเองนะครับ เรามาดูจากข้อดีแล้วก็ข้อเสียจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกันก่อนนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มากมายเลยนะครับ โดยมนุษย์เนี่ยนำมา ช่วยเพื่อในการทำงาน ในการสร้างความบันเทิง ซึ่งการใช้เทคโนโลยีเนี่ยครับก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันไป นะครับ ดังนี้นะครับ เรามารู้จักข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งเราใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในยุคนี้เราก็ต้องยอมรับว่า เทคโนโลยีนั้นสามารถทำให้เราสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูล เป็นการโทรศัพท์หรือวิดีโอต่างๆนะครับ สอง ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เนี่ยเทคโนโลยีก็จะทำการ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ในยุคนี้ก็มีทั้ง เอ ไอ นะครับที่ เป็นปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ สามารถตอบโต้กับ คนได้นั่นเองนะครับ สาม นะครับ ใช้ในการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในยุคนี้นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยโดยเพียงแค่นักเรียนมีมือถือกับอินเทอร์เน็ต นักเรียนก็สามารถที่จะ ค้นหาข้อมูลต่างๆ หรือว่าไปในสถานที่ต่างๆได้ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ สี่ ได้รับความรู้และความบันเทิงจากการรับชมสารคดีหรือสื่อต่างๆนะครับ อย่างเช่น เว็บไซต์ต่างๆที่ให้บริการทางด้าน วิดีโอนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆเลยนะครับ ก็นักเรียนก็ใช้ในการ ความบันเทิงนะครับ หรือว่า ใช้ในการเล่นเกมต่างๆ ก็นี่ก็ถือเป็นข้อดีของเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียนะครับก็จะมี หนึ่ง การมีส่วนร่วมกันในสังคมลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าเกิดการติด เทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นนะ เมื่อเราติดเทคโนโลยีแล้วเราก็จะสนใจใน โลกที่เป็นในออนไลน์ หรือว่าโลกที่อยู่ใน ไซเบอร์นั่นเองนะครับ เราก็จะเริ่ม ขาดการติดต่อจากบุคคลที่อยู่รอบกายของเรานะครับ อย่างเช่นเราควรจะพูดคุยกันด้วย เสียงหรือว่าพูดคุยกันแบบพบเจอหน้านะครับ ในยุคปัจจุบันก็พิมพ์ข้อความส่งให้กันแทน แม้กระทั่ง ในครอบครัวเดียวกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันนะครับ สอง การถูกขโมยข้อมูลจากการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ เพราะว่าเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอ ไม่ได้ออกจากระบบการใช้งาน นักเรียนไปเข้าใช้ คอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับ ก็อาจจะถูกขโมยหรือว่าสวมรอยเข้าไปได้นะครับ สาม ปัญหาการถูกหลอกลวงนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยในยุคปัจจุบันนะครับ การหลงเชื่อข้อความที่ส่งมา บนทางอุปกรณ์เทคโนโลยีของนักเรียนนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนะครับ ก็คือ ยินดีด้วยคุณได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำการส่งข้อมูลส่วนตัวของเราไปให้เขาทันทีก็ อาจจะทำให้เกิดการหลอกลวง แล้วก็นำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ ไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้นะครับ สี่ ปัญหาด้านสุขภาพนะครับ จากการใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ติดต่อกันหลายชั่วโมงเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายนะครับ เมื่อเราติดเทคโนโลยีมากเกินไปบางครั้งเนี่ย เราก็ ขาดการออกกำลังกายนะครับ กล้ามเนื้อของเราก็อาจจะ ใช้งานได้ไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่า เรานั่งมากเกินไป หรือว่าใช้สายตาในการดูจอมากเกินไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของมันนั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ การใช้งานเทคโนโลยีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ว่าใช้ งานได้เหมาะสม เพียงพอหรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้งานมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นข้อเสียได้นะครับ ถ้าใช้อย่างเหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นข้อดี ต่อเราก็เป็นไปได้นะครับ นะครับ วันนี้ก็คุณครูก็มีคำศัพท์มาแนะนำนะครับ ก็คือคำแรกนะครับก็คือ safety safety นะครับ ก็แปลว่าความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยก็คือการพ้นภัยไม่มีอันตรายนั่นเอง ครับคำที่สองก็คือ benefit benefit ก็คือประโยชน์นะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นผลดีหรือว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์กับเรานั่นเองนะครับ อ่าส่วนนี้เป็นใบงานในสัปดาห์ที่สามนะครับ ก็จะมีอยู่ สามกิจกรรมด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับให้นักเรียนขีดเช็คถูกในสถานการณ์ที่การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้กากบาทในสถานการณ์ที่เป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไม่ปลอดภัยนะครับ ลงในช่องวงกลม พร้อมกับบอกเหตุผลนะครับ อย่างเช่นในรูปแรกนะครับ เป็นตัวอย่างให้นะครับเนาะ ปูออกจากระบบทันทีที่ใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะเสร็จนะครับ ใช้งานเสร็จก็ออกจากระบบแสดงว่าเป็น สถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้อื่น ใช้บัญชีของปูได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียน ตอบเช็คถูก ข้อหนึ่งตอบเช็คถูกเพราะอะไรก็เขียนไปลงในสมุดได้เลยนะครับ อ่าด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามนะครับ อย่างเช่นปูดีใจที่ได้บัตรประชาชนใหม่นะครับ จึงถ่ายภาพบัตรแล้วลง Facebook เลยนะครับ ดังนั้นเขาก็จะมีอยู่สอง คำถามด้วยกันก็คือหนึ่งปูใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยหรือไม่ อย่างไรนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ที่ข้อกาเมื่อกี้ก็ตอบใช่หรือไม่ใช่นะครับ เพราะอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วปูควรจะปฏิบัติตนอย่างไรในข้อที่สองนะครับ ก็จะถามว่าเราควรปฏิบัติยังไง จึงเป็นการใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม นั่นเองนะครับ ก็ในที่นี้ก็อาจจะบอกว่า ไม่โพสต์ภาพหรือว่าข้อมูลที่เป็นส่วนตัวลงไปใน โลกโซเชียลก็ได้นะครับ กิจกรรมอันต่อไปก็เป็นกิจกรรมในการทำแบบทดสอบนะครับ ก็ให้นักเรียนตอบ ข้อหนึ่งตอบกอไก่ ข้อสองตอบขอไข่อะไรอย่างนี้เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะครับ วันนี้ก็มี กิจกรรมเพียงเท่านี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ก็สวัสดีครับ